สวัสดีค่ะ มาพบกับอุ้มนะคะ ในการสอนวาดรูปและลงสีด้วยสีผสมอาหารค่ะ ซึ่งในหัวข้อวันนี้นะคะ นั่นก็คือวิวทิวทัศน์นั่นเอง ในชื่อว่า Before Sunset ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยร่างภาพง่ายมาก แป๊บเดียวเสร็จค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง ไปเลยค่ะ
ขั้นตอนวาดรูปนะคะ เริ่มแรกเราจะมาร่างแบบกันก่อนค่ะ เริ่มจากร่างขีดเส้นตรงนะคะ แบ่งกึ่งกลางกระดาษ แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปเราก็จะมาร่างภูเขาที่อยู่ทางด้านหลัง รูปลักษณ์ภูเขาเขาก็จะขึ้นลงขึ้นลงนิดนึงไม่เท่ากันนะคะ ก็คือร่างตามแบบได้เลยค่ะ จากนั้นเรามาร่างพระอาทิตย์นะคะ อยู่ตรงกลาง ก็คือเห็นเป็นครึ่งดวงแบบนี้นะคะ เหมือนพระอาทิตย์กำลังจะตกอะค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาร่างตัวที่อยู่ทางด้านล่างกันบ้างนะคะ ก็คือหยึกหยักหยึกหยักขึ้นลงแบบนี้เหมือนภูเขาเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาร่างตำแหน่งของต้นไม้กันแล้วค่ะ ต้นไม้เรามี4ต้น อย่างแรกเราก็ขีดเส้นตรงแบ่งไปก่อนเลยว่านี่ต้นที่1นะคะ แล้วก็ต่อไปก็ขีดเส้นตรงอีกว่าต้นที่2 ต้นที่3อาจจะขยับออกมานิดนึง ให้เห็นพระอาทิตย์บ้างนะคะ แล้วก็ต้นที่4 ขีดตรงขึ้นไปเลยค่ะ ต่อไปคือการร่างตำแหน่งกิ่งไม้ที่งอกออกมานะคะ ก็กำหนดว่าโอเค ตรงนี้น่าจะมีกิ่งไม้งอกออกมาแล้วก็ขีดเส้นมาเลยค่ะ สั้นยาวตามรูปลักษณ์ที่เราอยากจะให้มันเป็นเลยนะคะ ส่วนใหญ่กิ่งไม้ที่เราจะวาดออกมาเนี่ย ก็จะอยู่ทางด้านบนๆหน่อยเนาะ ข้างล่างเราก็จะไม่ค่อยยุ่งกับมันมาก อาจจะมีสักกิ่ง2กิ่ง อะไรแบบนี้นะคะเอาละค่ะ เราร่างภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปไปลงสีกันเลยสำหรับขั้นตอนการลงสีนะคะ เริ่มแรกเราก็เอาพู่กันเนี่ยแหละค่ะ จุ่มน้ำแตะลงบนภาพเล็กน้อยนะคะ เป็นจุดๆเป็นตำแหน่งแบบนี้ แล้วเริ่มด้วยการลงสีน้ำเงินก่อนเลยค่ะ จุ่มสีน้ำเงินชุ่มๆนะคะ แล้วก็ปาดให้ทั่วแนวของกระดาษเลยนะคะ พยายามให้สีมีความชื้นหรือว่าเลี้ยงน้ำเอาไว้เสมอๆนะคะ ต่อไปเราก็เปลี่ยนสีบ้าง จุ่มสีเขียวลงมาค่ะ นอกจากนั้นเรายังมีจุ่มน้ำเปล่ามาป้ายบ้างนะคะ ก่อนที่จะล้างพู่กันและเปลี่ยนสีค่ะ อย่างในภาพนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นสีเหลือง ค่อยๆลงสีเหลืองนะคะ เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นสีอื่นถัดไปนะคะ เป็นสีส้ม และสุดท้ายเนี่ยค่อยเป็นสีแดงค่ะ ระหว่างที่ลงสีแดงนะคะ ก็พยายามเว้นช่องที่เราร่างพระอาทิตย์เอาไว้ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าในรูปภาพเนี่ยมีสีเยอะเกินไป เราก็เช็ดพู่กันให้แห้งนะคะ แล้วก็เอามาแต้มซับๆสีออกแบบนี้นะคะ หลังจากที่รอด้านบนแห้งสักพักนะคะ เราก็มาลงทางด้านล่างกันบ้าง เริ่มจากเอาสีแดงลงไปก่อนเลยค่ะ เราก็ปาดสีแดงขึ้นมาเนาะ พยายามให้สีมันชุ่มๆอย่างที่บอกเอาไว้นะคะ เพราะว่าพอมันชุ่มยังมีน้ำแล้วเนี่ย พอเวลาเราเปลี่ยนสี เราลงสีใหม่ สีมันก็จะได้มีการผสมกันดียิ่งขึ้นนะคะ สำหรับการลงไล่สีนั้นนะคะ เริ่มจากสีแดงก่อน แล้วไล่มาเรื่อยๆ ก็เปลี่ยนเป็นสีส้ม พอถึงสักระยะที่เราคิดว่าเหมาะสมแล้วเนี่ย ก็ล้างพู่กันนะคะ เปลี่ยนเป็นสีเหลือง สีเขียว สีฟ้า ไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับทางด้านล่างสุดนะคะ เราก็จะลงปิดท้ายด้วยสีน้ำเงินเข้มค่ะ และเมื่อรู้สึกว่าสีมันเยอะหรือมันเยิ้มไปนะคะ ก็ ทำพู่กันให้แห้งค่ะ เช็ดพู่กันให้แห้ง แล้วก็มาซับสีออกอย่างที่ภาพเห็นเลยค่ะ และเมื่อรู้สึกว่าด้านล่างนะคะ มันยังไม่เข้มพอ เราก็แต้มสีน้ำเงินเข้มเนี่ยแหละค่ะ มาจิ้มจิ้มตรงนี้อยู่ ข้อควรระวังก็คือยังให้ภาพนี้มันเปียกอยู่นะคะ ถ้ามันแห้งแล้วมาแต้มเนี่ย สีมันก็จะไม่ผสมกัน มันก็จะเป็นด่างๆนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปมาลงสีพระอาทิตย์กันนะคะ พระอาทิตย์เราใช้สีขาว แต้มสีขาวอาจจะเป็นสีขาวโปสเตอร์ก็ได้นะคะ เอามาผสมน้ำนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็วาดให้เป็นกลมๆนะคะ รูปทรงให้เป็นกลมๆแบบนี้ ต่อไปเรายังคงใช้สีขาวอยู่นะคะ โดยที่ไม่ต้องจุ่มให้ชุ่ม ปัดปาดให้แห้งนิดนึง ก่อนที่จะมาระบายระเรื่อบนผิวน้ำแบบนี้นะคะ สำหรับการลงสีนี้นะคะ พยายามบังคับมือบังคับพู่กันนะคะ ไม่ให้ลงน้ำหนักมากเกินไป ไม่อย่างนั้นเส้นตัวนี้มันก็จะเป็นเส้นทื่อๆ แข็งๆเลยนะคะ ไม่มีน้ำหนักหัวท้ายนะคะ ต่อไปเรามาใช้สีดำนะคะ ลงเป็นวิวภูเขาทางด้านหลัง ตัวนี้ก็พยายามลงให้เส้นคมๆนะคะ อยู่ในกรอบที่เราร่างไว้นะคะ ตัวนี้ หลังจากที่ลงด้านบนเสร็จแล้วนะคะ ก็มาลงข้างล่างเลยค่ะ ตัวนี้เราก็ทำให้มันหยิกหยักหยิกหยักนิดนึงเนาะ ให้มันดูมี texture ของการเป็นหิน เป็นต้นหญ้า เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รอให้สีดำแห้งนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มลงต้นไม้กันค่ะ สำหรับการวาด ลงสีต้นไม้นะคะ ก็ใช้สีดำเนี่ยร่างขีดเส้นไปตามเส้นที่เราร่างก่อนเลยค่ะ หลังจากที่ได้ขีดเส้นแกนต้นหลักแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยมา แต่งเติมรูปลักษณ์ของลำต้นนิดนึง ต้นไม้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะไม่ได้แข็งทื่อตั้งแต่โคนจนถึงปลายถูกไหมคะ ตรงโคนมันเนี่ยก็จะกว้างๆใหญ่ๆนิดนึง แล้วก็ค่อยไล่ชะลูดขึ้นไปทางด้านบนนะคะ เมื่อลงลำต้นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยไล่มาลงกิ่งกันบ้างนะคะ ตามที่เราร่างไว้เลยค่ะ การลงสีลงเส้นของกิ่งนะคะ ก็เหมือนกันเหมือนกับลำต้นเลยค่ะ ตรงโคนที่เขาติดกับลำต้นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะใหญ่ๆนิดนึงเนาะ ก่อนที่จะไปชะลูดปลายแหลมๆตรงปลายนะคะ เสร็จไปแล้วค่ะ 1 ต้น สำหรับใครที่บอกว่าใช้พู่กันอาจจะไม่ถนัด เราสามารถใช้ปากกาหัวม้านะคะ เมจิกสีดำหัวม้าแบบนี้ เขียนลงไปได้เลยนะคะ มันจะบังคับได้ง่ายกว่า พอเขียนกรอบเสร็จแล้วนะคะ เราอาจจะใช้เมจิกเคมีตัวนี้เนี่ยลงสีไปด้วยเลยก็ได้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะทำให้เห็นสีขาวนิดนึงแบบที่อยู่ในภาพนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ หลังจากที่เราร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราค่อยเอาพู่กันแต้มสีดำนะคะ มาลงทับอีกทีนึงค่ะ หลังจากนั้นก็ลงต้นไม้ที่เหลือให้ครบ4ต้นเลยนะคะ รอให้สีดำแห้ง ต่อไปเรามาลงใบกันเลยค่ะ การลงใบไม้นะคะ เราจะใช้พู่กันเบอร์0 หัวเล็กๆแบบนี้ค่ะ ก่อนจะลงใบไม้ให้หากระดาษเปล่ามาสักแผ่นหนึ่ง มาลองแต้มหรือฝึกมือดูก่อนก็ได้ค่ะ ว่าน้ำหนักน่าจะประมาณนี้ หรืออีกอย่างนะคะ การทำแบบนี้เนี่ยจะช่วยให้ น้ำหมึกเนี่ยไม่ไปอยู่ที่ปลายพู่กันมากเกินไปนะคะ เราก็จะได้น้ำหมึกที่พอเหมาะ สีดำที่พอเหมาะมาลงแต้มในภาพจริงค่ะ หลังจากที่ชินมือแล้วนะคะ ก็ไปลงที่ภาพจริงกันเลยค่ะ ให้แต้มเป็นจุดๆ น้ำหนักมือเบาบ้าง หนักบ้าง บริเวณกิ่งเลยค่ะ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รูปภาพของทุกคนในตอนนี้ สามารถมาแชร์ผลงานหรือพูดคุยเกี่ยวกับศิลปะแบบนี้ได้ที่เพจ Facebook เราเลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along?